สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนบ้าน ยูทูป ครับ พบกันวันนี้ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนำข่าวดีมาบอกครับ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ กดเงินสดได้นะครับ โดยจะกดเงินสดได้ สองร้อย บาทครับสำหรับผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ท่านเคยรับเบี้ยยังชีพผู้พิการไปแล้วเมื่อ แปด ตุลาคม สองห้าหกสี่ เดือนนี้เขาจ่ายวันที่ แปด แปดร้อย เข้าบัญชี บางคนก็รับเป็นเงินสด ตามหน่วยงานเดิมที่เคยได้รับนะครับ อันนี้เบี้ยความพิการ แปดร้อย รับทางบัญชีธนาคารและเงินสดไปแล้ว เมื่อ แปด ตุลาคม ถ้ามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมก็จะกดเงินสดได้อีก สองร้อย บาท เป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองร้อย บาทครับ ก็รวม สอง อย่างก็จะเป็น หนึ่งพัน นะครับ ก็วันที่ ยี่สิบสอง นี้ confirm นะครับว่ากดเงินสดได้แน่นอน ไม่มีการเลื่อนถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดราชการนะครับ คลิปนี้จึงแจ้งมาให้ทราบ สวัสดีครับ